สวัสดีทุกคนวันนี้ว่าตอนแรกว่าจะให้ดูตอนเสร็จแล้วนี่แวะมาให้ดูก่อนเพราะว่ามันน่าเสียดายอะ ถ้าส่วนเนี้ยมันจะถูกปิดทับไปโดย ชุดเกราะนะ ส่วนนี้มันคือส่วนตั้งแต่ลำคอครับผมตั้งแต่ช่วงคอ ลงมาเนาะจนถึงลำตัวเนี่ยตรงนี้เป็นแกนลำตัว สุดท้ายแล้วมันก็จะต้องถูกปิดทับด้วยเกราะสีม่วงพวกนี้ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะถูกปิดทับด้วยเกราะม่วงพวกเนี้ย ม่วงเขียว แต่ดูสิ่งที่เขาให้มานะ ข้างในแม้กระทั่งถูกปิดทับดู คุณเขาให้ติดแบบรายละเอียดข้างในอะ่ะแล้วมีดีคอลสีเงินให้ติดด้วยระหว่างซอกเห็นไหม ดูดิแล้วดูข้างหลังข้างหลังเขาทำเป็น เนี่ยทำเป็นเหมือนกระดูกสันหลังอะ่ะ ซึ่งถ้าใครดูอีวามาก็จะรู้อีวานเป็นมนุษย์เทียมเนาะ เนี่ยแล้วดูเห็นว่าข้างหลังเนี่ยเขาทำเหมือนก้นกบเล็กๆอะแหลมๆสามเหลี่ยมด้านล่างเห็นไหม ดูดิ นี่คือสิ่งที่ถูกปิดทับด้วยชุดเกราะอีกทีนะเว้ยดูเขาให้มา เอเคดูตัวแม่ง 3-4 ชั้นข้อต่อช่วงลำตัวเนี่ยแอนได้อีก 3-4 ชั้น แล้วดูคอ 2 step ด้วยตัวนี้ ดูนะ เนี่ย1 step แรก2พับกลับได้อีก เนี่ยพับได้2 step แล้วก็ยังมีตัวนี่ครับเนี่ยมีบานพับสไลด์คอยปิดไม่ให้แบบว่าคอมันดูโบอะดูดิ อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่เป็น entry plug เนาะ สไลด์ถอยหลังได้ดึงเอา entry plug ขึ้น เนี่ยแล้วคือพอเวลาเราเลื่อนตรงนี้นะพอเราเลื่อนสุดปึ๊ด แล้วเราพับตรงนี้ขึ้นมามันจะมาพอดีเลยตั้งได้พอดี ดูดิเหี้ยงานโคตรละเอียด นี่แค่ข้างในนะ ดูดิแบบไม่ให้ดูไม่ได้อ่ะอันนี้จริงๆคือ ถ้าถูกปิดทับไปอะแล้วแบบคนไม่ได้เห็นนะแม่งโคตรน่าเสียดายอะรายละเอียดแม่งสุดมาก โอเคแล้วเดี๋ยวรอดูตัวเต็มกันครับผม